เป็นไปไม่ได้ การรักษาด้วยพลังเวทฮิลิกา ไม่มีทางทำให้เขาหายดีได้เด็ดขาด หรือว่าเธอจะใช้ยาตัวนั้นอย่างนั้นเหรอ ไม่สิ คนที่อยู่กับการแพทย์ ไม่มีทางเล่นเล่ห์เพทุบายแบบนั้นหรอก
ดูเหมือนว่าผลจะออกมาแล้วนะครับ ผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ก็คือ
เดี๋ยวก่อน ขอกระหม่อมดูหน่อยพะยะค่ะ เลดี้นาตาลี คุณทำให้เลือดมีความเป็นกลางด้วยวิธีรักษาด้วยพลังเวทฮิริกาจริงๆหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ไม่ว่าผมจะฉีดเลือดกลุ่มไหนเข้าไป เขาก็จะยังปกติดีอยู่สินะ ขอเข็มฉีดยากับสำลีแอลกอฮอล์หน่อยสิ
ค่ะ คือว่า
อ๋อ บอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าผมน่ะเป็นคนกลุ่มเลือดอีที่มีอยู่น้อยมาก เลดี้คงจะรู้อยู่แล้วใช่ไหม ว่าเลือดกลุ่มอีน่ะเข้ากับเลือดกลุ่มอื่นไม่ค่อยจะได้ ถ้าฉีดเลือดกลุ่มนี้เข้าสู่ร่างกายของคนที่มีเลือดสถานะไม่เป็นกลางแล้วล่ะก็ มันจะไม่ใช่เลือด แต่จะกลายเป็นพิษแทน ถ้าเป็นพิษ แล้วมันจะเป็นยังไงหรอครับ ก็จะเกิดอาการช็อกนะสิ ในกรณีที่เลวร้ายที่สุด ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะสมองตายได้เลยนะ ฮ่า ถ้างั้นก็ไม่ได้นะครับ จริงๆ แล้วผมไม่ได้ถูกรักษาด้วยอาการรักษาด้วยพลังเวทฮิริกา ขอโทษด้วยนะครับเลดี้ แต่ผมไม่อยากตกอยู่ในสภาพที่มีสภาวะสมองตาย มิทราบว่าคุณได้ทานยาสีม่วงเข้าไปหรือเปล่าคะ ครับ ใช่แล้วครับ โห ดูเหมือนจะใช้ตัวทำปฏิกิริยาพิชีสินะ อ๋อ แล้วมันมีปัญหาอะไรหรอครับ นายก็อาจจะเสียปอดข้างหนึ่งไปในไม่ช้าก็ได้ ว่ายังไงนะครับ ยาตัวนั้นมีผลระงับอาการเจ็บปวดแค่ชั่วคราวก็เท่านั้นละค่ะ ในเมื่อพิษยังคงอยู่ ถูกกักเก็บเอาไว้อยู่ในร่างกายของคุณ จะทำให้ร่างกายของคุณรับไม่ไหว ถ้าใช้มากเกินไป ก็อาจจะเกิดความเสียหายต่ออวัยวะภายในร่างกายอย่างถาวรได้เลยนะ เธอไม่ได้บอกหรอกเหรอ จะบอกแค่ว่า มันจะช่วยทำให้ผมแข็งแรง เฮ้ย เธอหลอกฉันสินะ ยายนักต้มตุ๋น ปล่อยนะ ปล่อยฉันนะยายผู้หญิงคนนั้นมันหลอกฉัน ก็บอกให้ปล่อยไง
ลากตัวไป นาตาลี เรื่องทั้งหมดนี้เป็นความจริงหรือเปล่า
องค์ชาย คือว่า ขอประทานอภัยเพคะ หม่อมฉันหูตามืดบอด เพราะความโลภที่อยากจะเอาชนะเพคะ
เธอรู้หรือเปล่า ว่าการทำการฉายเดี่ยวของเธอ มันสร้างความเดือดร้อนให้กับคณะวิจัยของราชวงศ์มากแค่ไหน
ขอประทานอภัยเพคะ หม่อมฉันจะรับผิดชอบและลาออกเอง
จริงเหรอเธอจะลาออกจริงๆเหรอ
ลาออกจริงๆด้วยออกไปก็ดี
ไม่ได้เรื่องเลยอะ
จะอยู่ทำไม
นี่ไม่ใช่เรื่องที่นาตาลีจะจัดการด้วยตัวคนเดียวแท้ๆลอยแพกันแบบนี้เลยอย่างนั้นเหรอ
คณะวิจัยของเรายอมรับในผลของการแข่งขันทำให้ลิเช่เอเชลเป็นผู้ชนะในการแข่งขันในครั้งนี้ เพราะว่าผมมีน้ำใจให้เธอได้เข้าแข่งขันกับเลดี้ที่มีความสามารถต่ำสุด ก็เลยเกิดเรื่องที่น่าขายหน้าที่ไม่คาดคิดขึ้นได้ซะงั้น
พูดเรื่องอะไรนะ ต่อให้ส่งใครมาลิเช่ก็เอาชนะได้หมดทั้งนั้นแหละ คุณลิเช่ ผมเป็นกำลังใจให้อยู่ตลอดเลยนะครับ คุณเก่งมากจริงๆ
เลดี้โลเวลิสที่เป็นคนก่อการทุจริตก็ถูกไล่ออกจากคณะวิจัยแล้ว เพราะฉะนั้นผมหวังว่าทุกคนจะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปอย่างใจกว้างนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอจบพิธีการปิดการแข่งขันเอาไว้แต่เพียงเท่านี้
เดี๋ยวก่อนเพคะ องค์ชาย ก่อนที่จะจบพิธี พระองค์ทรงมีบางอย่างที่ต้องตรัสไม่ใช่หรอเพคะ ใช่แล้วพะยะค่ะ ก่อนเริ่มการแข่งขันได้มีการเดิมพันด้วยเงื่อนไขของแต่ละฝ่ายเอาไว้ด้วยนี่นาอ๋อนั่นสิ ท่านพี่สัญญาก็ต้องเป็นสัญญาสิครับ ผมจำได้ว่าท่านพี่บอกว่าจะพูดอะไรสักอย่างกับท่านไวเคาท์เฟโรเมนนี่
ผม ขอกล่าวขอโทษไว้เขาฟอร์เมนอย่างเป็นทางการเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถึงเขาจะออกจากคณะวิจัยไปด้วยเหตุผลส่วนตัว แต่เขาก็ไม่ใช่คนที่ ไร้ความสามารถอะไรเลย ผมคงจะเสียใจจนพูดแรงเกินไปหน่อยนะครับ
แต่กระหม่อมก็ออกจากคณะวิจัยไปอย่างไร้ความรับผิดชอบจริงๆพะยะค่ะ ถึงแม้ว่าเรื่องที่ความสามารถของกระหม่อมจะโดดเด่นกว่าคณะวิจัย จะเป็นความจริงก็เถอะ ถ้าอย่างนั้นกระหม่อมขอตัวก่อน เฮ้ย ใครกันนะที่เป็นคนบอกว่าท่านเออฮานใช้ชีวิตในสังคมไม่เป็นนะ เช่นนั้นหม่อมฉันเองก็ต้องขอตัวก่อนนะเพคะ ลิเช่ ค่ะ เหตุผลที่เธอยอมลงแข่งเป็นเพราะฉันอย่างนั้นเหรอ แหม ถ้าจะซักไซไล่เลี่ยงกันจริงๆ ก็ใช่นั่นแหละค่ะ เรื่องอื่นนะฉันไม่รู้หรอกนะ แต่การพูดดูถูกกันเรื่องความสามารถเนี่ย ฉันทนดูไม่ได้จริงๆค่ะ ขอบใจนะ เรื่องแค่นี้เองค่ะ <laughs> อ่ะถ้าท่านรู้สึกขอบคุณจริงๆ ก็ช่วยรับฟังคำขอร้องของฉันอย่างหนึ่งสิคะ อะไรล่ะ ลองบอกมาก่อนสิ อีกไม่นาน ฉันก็จะบรรลุนิติภาวะแล้ว ก็เลยอยากจะจัดงานปาร์ตี้ ท่านช่วยมาร่วมงานได้ไหมคะ ฉันอยากจะให้ท่านมานะคะ เข้าใจแล้ว ถ้างั้นฉันก็คงจะไปขออนุญาตเรื่องจัดเทศกาลเอาไว้แล้วสิ คงไม่ชนกับเทศกาลสถาปนาชาติหรอกใช่ไหม เทศกาลเหรอคะ ก็เธอบอกว่าอยากจะจัดงานปาร์ตี้นี่นะ ถ้างั้นก็ต้องจัดในระดับที่เป็นเทศกาลวันเกิดของลิเช่ไปเลยไม่ใช่หรือไง หา ฉันไม่ได้ต้องการถึงขนาดนั้นสักหน่อย แค่อยากอยู่เงียบๆกับแค่พวกเราก็พอแล้วนะคะ <laughs> ถ้าเธอต้องการแบบนั้น ความคิดเห็นของเธอก็ย่อมสำคัญที่สุด ฉันจะลองไปหารือกับนายหญิงดูก็แล้วกัน แล้วค่อยไปจัดอย่างยิ่งใหญ่ที่คฤหาสน์ไว้เขาเฟโรเมนก็ได้
เหนื่อยหน่อยนะลิเช่อาเชียนเรนะบอกว่าขอบคุณแล้วก็น้ำตาไหลพรากอยู่พักใหญ่เลยล่ะ
โชคดีจริงๆครับ ที่ท่านลิเช่เป็นคนรับผิดชอบผม ผมจะไม่มีวันลืมบุญคุณนี้เด็ดขาดเลย ที่ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ก็เพราะมีนายคอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆนั่นแหละอ่ะพวกเราว่าจะกินข้าวกันก่อนออกเดินทางกลับปราสาทดยุกน่ะ นายจะไปด้วยกันไหม
เฮ้อพวกเราที่ว่าก็คือ ท่านเออฮาน ท่านไวเขาเฟโรเมน เดมเซริน แล้วก็ฉัน ฉันขอปฏิเสธกันแล้วกัน แล้วฉันก็มีงานที่ท่านไว้เขาสั่งมาแล้วด้วย เพราะเลือดกลุ่มอีต้องทิ้งหลังจากเจือจางในน้ำยาแล้วเท่านั้นน่ะ
งั้นหรอ ถ้างั้นก็ช่วยไม่ได้ละนะ
เฮ้ย คิดว่าฉันจะบ้าไปนั่งกินข้าวร่วมโต๊ะด้วยหรือไง เผลอๆข้าวเข้าจมูกก็ยังไม่รู้ตัวด้วยเลยละมั้ง
ท่านลิเช่บอกว่าจะส่งข้าวกล่องมาให้นะครับ ระหว่างเนื้อวัวกับเนื้อแกะ ท่านชอบอย่างไหนหรอครับ
เอาเป็นเนื้อแกะก็แล้วกัน ขอแบบสุกๆมากๆเลยนะครับ แล้วสลัดก็ต้องเป็นแบบที่มีผักผสมกัน3อย่างขึ้นไป ฮะจะทำยังไงดีมัวแต่สนใจอย่างอื่นจะเผลอใส่ผิดไปจนได้ เจ้านี่มีเล็บมังกรผสมอยู่ คงจะแพงน่าดูเลยสิถ้าอ้อนวอนจนสุดตัวเธอจะยกโทษให้ไหมนะ แต่ยังไงก็เป็นเพื่อนกันมานานนี่นะฮะมันกำลังเปลี่ยนเป็นสีฟ้าไม่ใช่อย่างนั้นหรอ
ท่านคิดจะทำยังไงกับท่านแวนเดอริกเหรอครับ จะฆ่าเขาเลยเหรอ มันไม่ใช่แค่เรื่องในคราวนี้นะครับ แต่เขาเป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาด้วย ยังฆ่าเขาไม่ได้หรอกครับ ท่านจะสืบสวนเขาพร้อมกับท่านบารอนไอซิเดอร์เหรอคะ เดี๋ยวนะ บารอนไอซิเดอร์ก็ด้วยเหรอ แต่เขาไม่ใช่คนแบบนั้นนี่นะ เรื่องพวกนี้ถูกวางแผนมาตั้งนานแล้วล่ะครับ ถ้าท่านนาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องสิ จะแปลกยิ่งกว่าซะอีก ผมน่ะเห็นเขามาตั้งแต่เด็ก ผมจึงรู้ว่าเขาไม่เคยคิดที่จะทำอะไรแบบนั้นเลย
ไม่หรอก เขาเป็นคนที่จะทำแบบนั้นนั่นแหละ เป็นคนที่เลวสุดๆไปเลยล่ะ ในระหว่างที่นายอยู่ทางเหนือ ฉันกับลิเช่ค้นพบอะไรหลายๆอย่างเข้านะ
อะไรเหรอ
หลานของเราไม่ได้มีผมสีทองกับดวงตาสีเขียว
ว่าไงนะ
ซีโอนี่เองก็เหมือนจะไม่รู้รูปลักษณ์ของลูกตัวเองเหมือนกัน เธอบอกว่าพอเธอคลอดแล้วก็ส่งไปที่เซอร์ออสทันทีเลย วันเกิดของเด็กคนนั้นคือวันที่ 9 มิถุนายน
เดี๋ยวก่อน แต่นั่นน่ะมันช้ากว่าที่บารอนไอซิดาบอกเยอะเลยนี่นะ
เหมือนเขาจะพยายามทำให้เราสับสนช่วงเวลาน่ะ
แน่ใจเหรอ เรารู้ได้ยังไงกัน
ลิเช่ถอดรหัสลับในหนังสือที่ถูกค้นพบพร้อมกับซีโอนี่ได้น่ะ
เป็นไปไม่ได้ เขาจะโกหกเรื่องพวกนั้นไปทำไมกัน บางทีท่านคงจะทำไปเพราะโลภในดัชชีเซิร์ตออสละมั้งคะ เพราะว่าท่านไว้เขาอยู่ที่ดัชชีในฐานะหมอประจำตัวตลอด ท่านก็คงจะพยายามช่วยชีวิตนายหญิงกับท่านดยุกทุกวิถีทางอยู่แล้ว เพราะเหตุผลแค่นั้นเนี่ยนะ นี่เขาใช้ประโยชน์จากความจริงจังของฉัน แล้วก็ตบตากัน เพราะความโลภพันนั้นอย่างนั้นเหรอ แล้วลูกสาวของฉัน เธอผิดอะไร ท่านไว้เขา มันอาจจะมีเบาะแสอื่นๆออกมาอีกก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น คงต้องไปที่ปราสาทเซอร์ออสแล้วล่ะ ฉันจะฆ่าบารอนไอซิเดอร์ด้วยมือของตัวเอง แล้วตายตามไปด้วย
ว่าไงนะ ใจเย็นๆก่อนสิท่านพี่ ตั้งสติให้ดี แล้วก็ค่อยๆ
ในสถานการณ์แบบนี้ เธอจะให้ฉันใจเด่นอยู่ได้ยังไง ฉันคิดทุกวัน วันละสิบสิบไม่สิ เป็นร้อยๆครั้ง ว่าเธอจะกินข้าวอิ่มหรือเปล่า จะโตมาเป็นยังไง หรือว่าเธอคงไม่ได้คิดว่าพ่อแม่ทอดทิ้งตัวเองใช่ไหม ถ้าเจอลูกแล้ว ต้องบอกเธอให้ได้เลย ว่าฉันอยากเจอ และคิดถึงเธอมาโดยตลอด ฉันอยากจะเจอเธอเร็วๆจนถึงขนาดที่อยากจะออกไปตามหาทุกครั้ง ถึงแม้จะเป็นแค่ข่าวโคมลอย ลองคิดด้วยเหตุผลดูนะครับ ต่อให้ฆ่าบารอนไอซิเดอร์แล้ว ก็ไม่ใช่ว่าลูกสาวของท่านจะปรากฏตัวออกมาสักหน่อย เราต้องคิดหาวิธีทำให้เขาคายเบาะแสออกมาอีก แม้เพียงอย่างเดียวก็ยังดี ว่าไงนะ ถ้านายตกอยู่ในสถานการณ์แบบฉัน จะยังพูดแบบนั้นได้อยู่หรือเปล่า นายไม่เข้าใจหัวอกคนที่สูญเสียลูกไป ถึงได้พูดแบบนั้นออกมาได้ง่ายๆ แน่นอนว่าผมไม่เข้าใจหรอกครับ แต่เวลาที่ลิเช่ทำหน้าเศร้า มักจะทำให้ผมปวดใจมากๆ เมื่อกี้ผมก็บอกไปแล้วนี่ครับ ว่ายังฆ่าทิ้งไม่ได้ เราต้องทำให้บารอนไอซิเดอร์รู้สึกแบบเดียวกันสิครับ ถ้าอยู่มาวันหนึ่งอยู่ดีๆ ลูกชายหายตัวไป ท่านน้าของผมจะเป็นยังไงกันนะ ต้องปล่อยให้เขาซึมซาบกับความเจ็บปวดอย่างช้าๆ และตกต่ำจนถึงขีดสุด แล้วค่อยฆ่าทิ้งสิครับ
ใช่ เราต้องเค้นข้อมูลเรื่องหลานจากเขาด้วยไม่ใช่เหรอ แล้วเราก็ต้องไปเข้าร่วมพิธีบรรลุนิติภาวะของลิเช่ด้วย เธออุตส่าห์เดิมพันอะไรไม่เข้าท่ากับองค์ชายเฮลดอน เพื่อให้นาย แต่นายก็กลับพูดว่าอยากตายออกมาอย่างนั้นเนี่ยนะ
ท่านไหวเขา
เฮ้ย คงไม่เป็นอะไรหรอก ความรู้สึกของเขาคงจะสับสน เพราะงั้นเราให้เวลาเขาได้จัดการกับมันหน่อยเถอะ ถ้าหาลูกสาวได้เจอเร็วๆ ก็คงจะดีสินะ
เป็นไปไม่ได้ นี่มันคือสีฟ้าที่เคยเห็นตอนหยดเลือดของลิเช่ลงไป ในการตรวจสอบความเป็นพ่อลูกที่แท้จริงกับฮานนี่นะ เดี๋ยวก่อน จะว่าไปแล้ว สติปัญญาและอุปนิสัยที่คล้ายคลึงกัน เส้นผมสีน้ำตาลเหมือนกับท่านไว้เขา และดวงตาสีเขียวเหมือนกับท่านซิโอนี ยิ่งไปกว่านั้นยังอายุราวๆ18 ปี หอ ลูกสาวที่ท่านไว้เขาตามหาก็คือลิเช่อย่างนั้นหรอ ไม่สิ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจไปเลยดีกว่า ต่อให้มันจะเป็นสีฟ้าจริงๆ แต่ก็ยังมีเรื่องความต่างของเวลาและการชั่งตวงที่ยังไม่แม่นจำอีกนี่นะ แถมมันก็นานแล้วทำให้ไม่แน่ใจเรื่องสีอีกต่างหาก การตรวจสอบนี้มีอัตราความน่าจะเป็นอยู่ที่ 70% เพราะงั้นจึงต้องตรวจสอบดูอีกครั้ง แค่นึกถึงภาพที่ทั้งสองคนต้องเจ็บปวด ตอนที่ผลออกมาว่าไม่ใช่พ่อแม่แท้ๆ ฉันก็ จะผลีผลามพูดออกไปไม่ได้ เฮ้ย ช่วยไม่ได้เลยแฮะ แทนที่จะบอกให้พวกเขาปวดใจเล่นๆ ฉันคงต้องเหนื่อยหน่อยแล้วนะ เอาเป็นว่าลองรวบรวมเส้นผมดูก่อนดีกว่า ของลิเช่เรียบร้อยแล้ว เก็บไว้ตรงนี้ดีกว่า แต่ยังต้องหาของท่านไว้เขาอีกนี่สิ ฉันจะทำได้ใช่ไหมนะ
ตายจริง เรื่องอาก้าน่ะทำเอาลืมคุยเรื่องสำคัญไปเลยฮะ
ค่ะ เรื่องอะไรเหรอคะ
ดยุคเออร์ฮันซัสออส ทางคฤหาสน์ไวเคาท์ฟโรเมน อยากจะรับผิดชอบปาร์ตี้วันเกิดของลิเช่นะคะ
เดมบอกว่าจะคุยเรื่องสำคัญไม่ใช่หรอคะ ชัดเลยล่ะ ว่าเป็นเรื่องสำคัญจริง ๆ นั่นแหละ ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่เรื่องนั้นผมคงยอมให้ไม่ได้ ท่านแม่บอกว่าจะแสดงความยินดีกับการบรรลุนิติภาวะของลิเช่อย่างหรูหรา แล้วตื่นเต้นกับเรื่องนั้นมานานแล้วด้วย ใส่ชุดเดรสตัวไหนดีนะ เครื่องประดับก็เอาเป็นอัญมณีระดับสูงที่สุด เค้กก็ต้อง สั่งทำเป็นกรณีพิเศษให้เหมาะสมกับลิเช่ด้วย
แต่พ่ออุปถัมภ์ของลิเช่ก็คืออาก้านะคะ ครอบครัวที่ใกล้ชิดเธอที่สุดก็คือพวกเราค่ะ
เพิ่งจะเป็นมาได้เท่าไหร่เองครับ ไม่จำเป็นต้องมีปาร์ตี้หรูหราอลังการก็ได้ อย่าทะเลาะกันเลยนะคะ
ใช่แล้ว ลิเช่ เอาตามความเห็นของเธอก็แล้วกัน ถ้าอยากจะจัดงานที่ไหนกันล่ะ
ค่ะ ถึงท่านผู้อาวุโสเฟลกลิกกับเดมเซรินจะปฏิบัติต่อฉันเป็นอย่างดี แต่ตอนเกิดเรื่องพ่อแม่ปลอมๆนายหญิงก็คอยดูแลฉันทั้งคืนจนถึงเช้า แถมยังคิดเรื่องจะรับเลี้ยงฉัน แล้วก็อุตส่าห์จะจัดพิธีบรรลุนิติภาวะให้ฉันอีก ขอโทษด้วยนะคะ เดมเซริน ไม่ว่าจะยังไง ฉันก็อาศัยอยู่ที่ปราสาทดยุคเซอร์สออสมานาน แต่ว่าฉันจะเรียนเชิญเดม แล้วก็ท่านผู้อาวุโสเฟลกลิกมาแน่นอนค่ะ ไม่ทราบว่าฉันชวนคุณครูที่สถานรับเลี้ยงเด็กมาปาร์ตี้บรรลุนิติภาวะด้วยได้หรือเปล่าคะ แน่นอนสิ ถ้าเป็นคนที่อยากอวยพรให้เธอแล้วล่ะก็ ไม่ว่าใคร ฉันก็ยินดีต้อนรับ ถ้างั้นผมเองจะไปด้วย จะพลาดงานที่ได้แสดงความยินดีกับการบรรลุนิติภาวะของคุณลิเช่ไม่ได้อยู่แล้วละสิ เดี๋ยวผมจะไปกับเซอร์เคนนะครับ เรื่องนั้นน่ะคงจะยากพะยะค่ะ อ๋อทำไมล่ะ ก็ดยุกบอกว่ายินดีต้อนรับทุกคนไม่ใช่เหรอ ปราสาทดยุกน่ะซอมซ่อเกินกว่าจะรองรับเชื้อพระวงศ์ได้นะพะยะค่ะ <laughs> โถ อาณาเขตของดยุกลำบากมากเลยเหรอ ถ้างั้นผมจะจัดสรรค่างานปาร์ตี้ให้เป็นเงินสด แสดงความยินดีสำหรับคุณลิเช่ และขุนนางผู้ซื่อสัตย์ของผมก็แล้วกัน ไม่จำเป็นพะยะค่ะ จริงสิ ผมไม่ได้มาเพื่อคุยเรื่องนี้นี่นะ ผมดูการแข่งขันเมื่อกี้แล้วล่ะ นึกอยู่แล้วว่าคุณลิเช่ต้องชนะแน่ๆ ถึงท่านพี่จะอ่อนไหวและเห็นแก่ตัวไปหน่อย แต่เขาก็คงไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรหรอกนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ แล้วไปแนะนำคุณให้กับหน่วยแพทย์อีกทำเอารู้สึกผิดไปเลยฮะ คุณลิเช่ ยกโทษให้ผมด้วยนะครับ หม่อมฉันมีสิทธิ์ยกโทษหรือไม่ยกโทษให้เชื้อพระวงศ์ได้ที่ไหนกันล่ะเพคะ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ดีใจที่ได้เจอคุณในงานแข่งขันล่าสัตว์ในครั้งนี้ พระราชวังเปิดรอรับคุณเสมอเลยนะครับ เพราะงั้นก็มาหาผมได้ทุกเมื่อเลย คุณลิเช่เองก็คงจะดีใจที่ได้เจอผมเหมือนกัน ขอบพระทัยเพคะฝ่าบาท กว่าจะได้เจอกันครั้งหน้าก็คงเป็นปาร์ตี้บรรลุนิติภาวะเลย ถ้าตอนนั้นเรามีโอกาสได้พูดคุยกันตามลำพังก็คงจะดีสินะ ถ้างั้นผมไปก่อนนะ <laughs> เพคะ ฉันจะแวะไปที่คฤหาสน์ไว้เขา แล้วจะกลับไปก่อนวันเกิดเธอนะ ค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องปราสาทดยุกเราไปดีมาดีนะคะ ขอบคุณจริงๆนะ ทั้งเรื่องที่เธอสังเกตเห็นโรคของท่านพ่อ แล้วก็เรื่องที่เธอจ่ายยาแทนฉันด้วยนะ การรับเธอเข้ามาเป็นผู้ช่วยของฉัน เป็นเรื่องที่โชคดีอย่างไม่กี่อย่างในชีวิตอันน่าสยดสยองของฉันเลยล่ะ ฉันก็เหมือนกันค่ะ ความสามารถของฉันเพิ่มขึ้นมามากเพราะสมุนไพรแล้วก็หนังสือการแพทย์ที่ท่านไว้เขาให้มาเป็นของขวัญเลยล่ะค่ะ อันที่จริง ตอนที่ฉันได้ยินข่าวเรื่องพ่อแม่ปลอมๆของเธอ ฉันก็รีบร้อนกลับมาเลยนะ ฉันอยากจะมาปลอบใจเธอเลยนะ เพราะความรู้สึกหมดหวังที่ว่านั้น มันก็มีแต่คนที่เคยผ่านมาแล้วเท่านั้นที่เข้าใจ <laughs> ขอบคุณนะคะ เรื่องมันก็ผ่านมาสักพักแล้ว ตอนนี้ฉันไม่เป็นอะไรแล้วล่ะค่ะ ท่านจะตามหาลูกสาวต่อใช่ไหมล่ะคะ ต้องงั้นอยู่แล้วสิ แต่ก็คงต้องพักสักหน่อยแล้วนะ เพราะฉันทั้งเหนื่อย แล้วก็ไม่ควรทำตัวอกตัญญูมากไปกว่านี้ด้วย ถ้าประมาณนั้นลูกสาวของท่านรอได้อยู่แล้วล่ะค่ะ อ๋อ แล้วก็เจ้านี่เป็นตัวทำปฏิกิริยาสำหรับการตรวจสอบความเป็นพ่อลูกที่แท้จริง ที่ใส่เล็บมังกรลงไปแล้วเลยค่ะ มันสามารถข้ามขั้นตอนการตรวจสอบพลังเวทไปได้ เพราะฉะนั้นการตามหาลูกสาวของท่านก็คงจะง่ายขึ้น เดิมทีฉันว่าจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็เลยเอาไปบีบใส่บีกเกอร์ไว้นิดหน่อยนะคะ แต่ดีเอลบอกว่าเขาทำหกตอนเก็บกวาดไปแล้วนะคะ คงต้องหักจากเงินเดือนแล้วสิ แต่ก็ต้องขอบคุณ โอ๊ย อะไรของแกเนี่ย
อ๋อ แต่ท่านมีผมหงอกนะครับ
ฉันมีผมหงอกซะที่ไหนล่ะ แล้วนายก็เหมือนจะดึงไปตั้งหลายเส้นเลยนะ
นั่นสิครับ สงสัยมันจะสะท้อนแดดจนผมตาฝาดไป ขอโทษด้วยครับ
หมอนั่นประท้วงเพราะได้ยินว่าฉันบอกว่าจะหักเงินเดือนสินะ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เวดเดริก เวดเดริกของฉันอยู่ที่ไหน มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่การแข่งขันล่าสัตว์กันแน่ ไม่รู้สิครับ พอดีผมยุ่งมากๆเลย แถมยังหัวหมุนกับเรื่องที่องค์ชายรัชทายาทถูกลอบปลงพระชนม์อีกต่างหาก การลอบปลงพระชนม์ล้มเหลว ท่านพี่ ที่บอกว่าป่วยก็ดีขึ้นแล้วนี่ แถมในระหว่างนั้นเวดเดริกกับอารอนก็ยังมาหายตัวไปอีก ลองไปตามหาด้วยตัวเองดูดีไหมล่ะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะไปกินเห็ดพิษอะไรในป่าเข้าจนตายไปแล้วก็ได้ นายหญิง เรียกหาฉันเหรอคะ จะเป็นห่วงอะไรขนาดนั้น เวดเดริกนะเป็นคนขี้กลัว ก็เลยมักจะพาอัศวินคุ้มกันไปไหนมาไหนด้วยตลอดอยู่แล้วนี่นา มันจะไปมีเรื่องอะไรได้ล่ะ เข้ามาสิ ลิเช่กำลังรออยู่เลย ในเมื่อเธอใกล้จะบรรลุนิติภาวะแล้ว เราก็มาขอเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกันเถอะ เอานี่ปากกากับหนังสือสัญญา ฉันเตรียมเอาไว้ล่วงหน้าให้พอดี กับตอนที่เธอกลับมาเลยนะ จากนี้ไปเราต้องได้เป็นหมอประจำตัว ไม่ใช่แค่ผู้ช่วยอีกต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ